มดดำเผยคำพูดแป้งทำอาหารหกใส่คนอื่นจนเป็นเรื่อง ทำเอาชาวเน็ตแห่ไปลงทัวร์ดาราสาว แป้งอรจิราอย่างมาก เรียกได้ว่า ไอจีลุกเป็นไฟ เมื่อผู้จัดการสาวแป้งออกมายอมรับว่าประเด็นที่มีสาวเผยพฤติกรรมดาราสาวในร้านอาหาร เป็นสาวแป้งจริงๆ และเธอเองก็ได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว และเตรียมออกมาชี้แจงตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดมดดำคชาภา พิธีกรรายการแฉ ได้รายงานประเด็นนี้ผ่านทางรายการแฉ พร้อมบอกว่า ขณะที่ฉันจัดรายการอยู่เนี่ย ฉันคุยกับแป้งอรจิรา แป้งบอกพี่มด หนูขอโทษเขาไปแล้วสองครั้ง คือหนูขอโทษไปแล้ว พี่จะให้หนูขอโทษยังไงอีกนึกออกปะ คือหนูก็มากินข้าว แล้วเหมือนกับว่ามันนั่นอะ หนูขอโทษเขาไปแล้วสองครั้ง แต่ก็โอเคหน้าแป้งอะ แป้งหน้ามันไม่ยิ้ม หน้ามันเวียง แป้งมันก็เป็นคนหน้าแบบนี้ แต่ถ้าแป้งไม่ไปขอโทษนี่คืออีกกรณี พี่หนูขอโทษเขาไปแล้วสองครั้ง โดยไม่คิดว่าเขาจะระบายออก ติ๊กต็อก แต่ตอนนี้นางยุ่งเรื่องคดีที่โดนโกงสามล้าน อีกสองวันก็ขอเสร็จเรื่องคดีนี้ก่อนเดี๋ยวออกมาชี้แจง